สวัสดีค่ะ พี่ๆค่ะกลับมาพบกับแอนอีกแล้วนะคะ วันนี้แอนมาพร้อมกับ EVERESTSPORT คันข้างๆแอนนี้นะ แต่ว่าอัพรุ่น เป็นตัว titanium Plus detail ตัวรถคันนี้เนี่ย จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง มาชมพร้อมๆกัน แต่ว่าก่อนรับชมคลิปนี้แอนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Channel Ford by Annie นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอนทำรีวิวคลิปต่อไปเรื่อยๆด้วย แล้วก็เพื่อไม่พลาดรีวิวคลิปต่อๆไปในอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เราจะได้เจอกันในทุกคลิปเลยไปเลยค่ะ นี่คือ EVERESTSPORT ราคาค่าตัวน้องเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ รุ่นเพิ่มแพ็กเกจ B นะคะทุกคนรวมค่าแพ็กเกจ ห้าหมื่นแปดพัน บาทเรียบร้อยแล้วตัวรถน้องเนี่ยเป็นสีเทาเดิมนะคะ โรงงานคันนี้คือสีเทานะคะทุกคน เปลี่ยนกระจังหน้าให้เป็นกระจังหน้าเรนดอนนะคะ กระจังหน้าจะมีไฟ แอล อี ดี T-bar สามจุดเป็นลำแสงสีขาวแบบนี้ request สีได้ จะมีสีเหลืองกับสีขาว แล้วก็ตัวกระจังหน้านะคะตัว F เขาเนี่ยจะมีไตรตรงกลางเป็นสีน้ำเงินตัดสีแดงนะคะ เพื่อให้คันหน้ารถคันนี้ดูมีกิมมิคมากขึ้น โดยการเพิ่มไฟ แอล อี ดี ด้านข้างตรงนี้นะคะทุกคน ที่ตัวกระจังหน้าทั้งมุมซ้ายและมุมขวา และยังมาพร้อมไฟ แอล อี ดี รูปทรงสี่แคมเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของ Next Gen เลยนะคะ แบบนี้เลย ถัดมาอะคริลิกเอเวอเรสต์ฝากระโปรงหน้า part ใหม่นะคะตอนนี้ไม่มีมาให้จากโรงงานแล้ว แอนเบิร์กของศูนย์ติดตั้งเพิ่มให้เป็นของศูนย์แท้นะคะทุกคนชายกันชนด้านล่างนะ นี่คือชุดสเกิร์ต VICTOR ทรง วี สอง นะคะ ชุดชิ้นงานจะตัดด้วยกันสองสี ก็คือสีเทาตัวรถนะ ตัดกับสีดำเงา รถคันนี้เลยออกมาดูสปอร์ตมากๆเลยนะคะ เว้นเว้าไว้ให้ในส่วนของเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้า fog lamp นะคะ เว้นเว้าไว้ให้ด้วยเป็น แอล อี ดี สีขาวเรดาร์ตรวจจับคนเดินถนนเบรกอัตโนมัติมีให้และพอเพิ่มแพ็กเกจนะ เราก็จะได้ในส่วนของกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันด้วยนะคะ ด้านข้างคันนี้เนี่ยคิ้วล้อนะคะ ลูกค้าเลือกติดเป็นแบบแนบกับตัวถังรถยนต์นะคะ แต่ไม่ว่าจะเลือกเป็นแบบนูนหรือแบบแนบนะ เราก็จะใช้ขอบยางซีลพร้อมชุดชิ้นงานจะไม่มีการซีลซิลิโคนเลยนะคะทุกคน แบบนี้ใช้หมุดยึดมุมเดิมโรงงานทุกจุดเลยค่ะ และเลือกอัพสเปคล้อนะคะ จากขอบ ยี่สิบ นิ้วนะ สีดำเงานะคะ ลูกค้าเลือกเป็นล้อตัวท็อปค่ะ มาใส่ให้แบบนี้เลย จะออกสีเทากันนิดๆนะคะทุกคน ล้อเขาจะมีการปัดเงาแบบนี้ ซีรีส์ยาง สองห้าห้า ขนาด ห้าสิบห้า รอบวง ยี่สิบ นิ้ว สเปคเดิมโรงงานทุกอย่างมาพร้อมระบบดิสเบรกสี่ล้อ ซึ่งดิสเบรกสี่ล้อเนี่ยเขามีให้ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นแล้วนะ แต่ส่วนอื่นๆลูกค้าอยากได้ความสปอร์ตอยู่ก็เลยเลือกเป็นดำเงานะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระจกมือจับหรืออะไรพวกนี้นะคะทุกคน กล้องด้านข้างจะอยู่ที่ตัวกระจกมองข้าง มีไฟเลี้ยวมาให้ มี blind spot เตือนจุดอับ เวลาลูกค้าจะเปลี่ยนเลนแล้วมีรถสวนมาในมุมอับสายตาด้วย พาชมภายในรุ่นสปอร์ตนะคะ เขาจะได้เบาะหนังค่ะทุกคนปรับไฟฟ้าคู่หน้าค่ะ หก ทิศทางพร้อมระบบปรับดุลหลัง สอง ตำแหน่งแบบนี้เลย พรมนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นสีน้ำตาลเดินได้สีทองค่ะ พรมมันมีให้เลือกหลายสีมากๆเลยนะคะ สามารถทักแชทมาขอแบบได้นะคะ ทุกคนไฟหน้าออโต้แล้ว และยังสามารถปรับระดับความสูงของไฟหน้าได้ด้วยนี่ทุกคน เวลาที่เราบรรทุกของเยอะๆ หรือมีผู้โดยสารนั่งเยอะๆนะคะ หน้าเชิดท้ายจมสามารถปรับระดับความสูงได้ สามารถปรับลดแสงเพิ่มแสงหน้าปัดได้ เวลากลางคืนขับรถแล้วมีแสงที่หน้าปัดแยงตาเนาะ ไฟตั้งออโต้ได้ ไฟตัดหมอกนะ จะกดจากสองปุ่มนี้ ด้านหน้ากับด้านหลังนะคะ ฝาท้ายเปิดจากภายในห้องโดยสารได้ด้วย ที่วางแก้วน้ำมีให้นะคะทุกคน ระบบมาพร้อม push start และกุญแจรีโมทให้สองดอก พวงมาลัยคันนี้ค่ะ เขาให้มาเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าและหน่วงตามความเร็วรถ หน่วงตามโหมดการขับขี่ที่เลือกได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นโหมดประหยัด โหมดปกติ โหมดถนนลื่น หรือโหมดลากพ่วงนะคะ มาพร้อมกับตัว Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go เบรกให้จนถึงจุดหยุดนิ่งชะลอความเร็วตามรถคันด้านหน้า แล้วก็สามารถตั้งค่าห่างจากคันด้านหน้าเนี่ยได้ถึง สี่ ระยะเลย โดยเราจะตั้งค่าด้านมุมฝั่งขวานะ มัลติฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงนะคะทุกคน รวมถึงมัลติฟังก์ชันควบคุมหน้าปัดด้านหลังขนาด แปด นิ้วค่ะ คันนี้ได้เป็นดิจิตอล ร้อยเปอร์เซ็นต์ และยังสามารถตั้งค่าหน้าปัดตามความชอบของเราได้ด้วยนะคะทุกคน ด้านบนนะคะ ถัดมาได้กระจกมองหลังแบบตัดแสงอัตโนมัติและมาพร้อมช่องเสียบ ยู เอส บี ตรงนี้เห็นไหม เอาไว้ติดตั้งกล้องบันทึกหน้าเพิ่มได้โดยไม่ต้องต่อสายให้ยุ่งยากนะคะ และมาพร้อมกับหน้าจอกลางขนาด สิบสอง นิ้วนี่คือภาพจากกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันต้องบอกว่าชัดมากๆนะคะ และสามารถซูมดูมุมได้ด้วยตรงนี้ เห็นไหม ซูมดูได้นะคะทุกคน แอร์เป็นแอร์ออโต้แยกซ้ายขวาอิสระแล้ว และตัวจอค่ะ เขารองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายด้วยมี Ford Pass Connect นะคะ มีบริการโทรช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพียงแค่ แอร์แบ็กคู่หน้าแตกหรือระบบตัดจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงหยุดทำงาน เขาจะโทรออกไปที่ศูนย์นเรนทรให้อัตโนมัติเลยนะคะทุกคน แล้วก็ยังมาพร้อมกับ Wireless Charger ไร้สาย ช่องเสียบ ยู เอส บี มีให้ทั้ง Type A และ Type C เลยสะดวกมากๆเลยนะคะ จับคู่มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ปรับเป็น manual ได้ด้วย ซึ่งคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพัน เทอร์โบนะคะทุกคน เบรกมือไฟฟ้านะคะ ตั้งออโต้โฮได้นะคะ มี i-Stop สั่งสามารถเปิดปิดได้นะคะทุกคน แบบนี้เลย ภายในมีแอร์แบ็กมาให้สูงถึง เจ็ด ลูก และฟิล์มที่แอนติดตั้งให้นี่คือฟิล์มเซรามิกนะ มองออกไปจะโฟโฟนะคะ แต่พอมองด้านนอกเข้าไปเนี่ย มืดนะคะ ดำสนิท คิ้วกันศาสตร์นะคะ ของศูนย์แท้ ติดตั้งเพิ่มให้นะคะทุกคน แบบนี้เลย มาดูด้านท้ายกันบ้าง คาดท้าย แอล อี ดี Signature จริงๆอ่ะ ตัวท็อปก็ได้คาดท้ายแบบนี้แหละค่ะทุกคน เนาะ กล้องมองหลังอยู่ใต้ชุดชิ้นค่าท้ายนะคะ part titanium กับ part สี่คูณสี่ เบิกของศูนย์แท้ติดตั้งให้นะคะทุกคนแบบนี้เลย ฝาท้ายนะคะคันนี้เป็นไฟฟ้าและ เบาะภายในเนี่ยพับได้เรียบแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพรมที่แอนแถมให้นะคะทุกคนปูให้เต็มคันแบบนี้เลยนะ แม่แรงล้ออะไหล่อยู่ด้านล่างเวลาใช้งานนะคะจะต้องเปิดภายในห้องโดยสารเวลาปิดกดตรงนี้ฝาท้ายสามารถเซตความสูงได้ด้านท้ายนะคะนี่ติดตั้งเป็นชุดสเกิร์ต VICTOR ให้ด้านหลังท่อคันนี้ลูกค้าเลือกเป็นโครเมียมนะคะทุกคน part งานแท้ต้องมีเพจลิขสิทธิ์ VICTOR ติดมาให้แบบนี้ชุดชิ้นงานแอนจะติดต่ำกว่าตัวเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังคันนี้มีเบรกอัตโนมัติด้วยนะเบรกหน้าเบรกหลังเบรกให้ครบนะคะทุกคนเวลาที่เราขับรถเหม่อๆหรือว่ากำลังถอยหลังมีรถสวนมาด้านหลังนะคะเขาเบรกอัตโนมัติเลยอ่าแล้วก็ จุดยึดโช้คเขาวางนอกแชสซีรถด้วยนะคะอีกอย่างหนึ่งของคันนี้เดี๋ยวแอนเปิดให้ดูดีกว่า โช้คฝากระโปรงหน้าค่ะทุกคนคันนี้แอนติดตั้งเป็นโช้คฝากระโปรงหน้าให้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากได้นะก็สามารถ request ขอผ่านแอนได้เลยนี่ค่ะทุกคนแอนติดตั้งเป็นโช้คฝากระโปรงหน้าให้แบบนี้นะคะ สามารถขอได้ส่วนก้านไม้ค้ำเนี่ยก็ยังอยู่นะ แบตเตอรี่นะคะเป็น เอ จี เอ็ม นะคะคันนี้ใช้งานได้ยาวๆเลยค่ะทุกคนส่วนการรับประกันของตัวรถนะคะก็อยู่ที่ห้าปีหรือว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะคะ warranty ตัวรถห้าปี หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลดูแลกันไปยาวๆเลยแล้วก็ตัวรถเนี่ยมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรขนาด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะคะแล้วก็ให้แรงบิดสูงอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรระบบรักษาความปลอดภัยของรุ่นนี้เนี่ยครบนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไฟหน้า auto high beam ปรับสูงต่ำอัตโนมัติเวลาขับรถเข้าที่มืดเนาะ ระบบเบรก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบป้องกันการลื่นไถลระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวของรถระบบลดความเสี่ยงจากการพลิกคว่ำนะคะรวมถึงระบบช่วยทรงตัวขณะขึ้นทางลาดชันนะคะเบรกหน้าเบรกหลัง lane keeping lane centering มีให้ครบจบในราคา หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นหากลูกค้าท่านใดอยากขับคันนี้แล้วนะยกหูสายตรงหาแอนได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า สาม เก้า เก้า หก หก ห้า แอนอยู่ที่ Ford Auto Gallery สาขาปทุมธานีค่ะวันนี้แอนขอรีวิวให้ชมคร่าวๆประมาณนี้เนาะสามารถย้อนดูคลิปอื่นได้ที่ Channel Ford By Annie ด้วยเช่นกันนะคะวันนี้แอนขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย